เพื่อนๆกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่เมื่อเราเล่นเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยมันมักจะขึ้นมาให้เราทำการยืนยันบัตรประชาชนแบบนี้อยู่ตลอดเวลาทำยังไงแก้ยังไงก็ไม่หายสักทีคือแบบมันขึ้นจนไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วนะฮะขึ้นแล้วขึ้นอีกยืนยันแล้วยืนยันอีกก็ไม่ได้สักครั้งก็ไม่ได้สักทีหนึ่งจนทำเอาเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเลิกเล่นกันไปต่างๆนานาเลยนะครับก็คือแบบโอ้โหเลิกเล่นกันเยอะมากๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้กระผมเองมีวิธีมาบอกรวมไปถึงภายในคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็จะทำการสอนโหลดให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันด้วยนะว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์จีนย่อที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันโหลดยังไงมันสมัครยังไงเล่นแบบไหนเข้ามายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะสอนให้หมดเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ของผมนั่นเองจากที่ต้นคลิปผมได้พูดไปแบบชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้กระผมเองจะมาสอนเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยโหลดเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนรวมไปถึงในการโหลดครั้งนี้เนี่ยผมจะบอกวิธีการสมัครรหัส ไอ ดี ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนให้กับเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้ไปเล่นกันอีกด้วยเนื่องจากเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่าตอนนี้ทางตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันมีกฎหมายที่เคร่งมากๆนะครับเกี่ยวกับผู้เล่นภายนอกเวลาเราจะเข้าไปเล่นในเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเราต้องใส่เลขบัตรประชาชนรวมไปถึงชื่อบัตรประชาชนแบบเป๊ะๆตามหน้าบัตรเพื่อยืนยันตัวตนพร้อมกับอายุของเราเนี่ยว่ามันเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปหรือไม่เนี่ยถึงจะได้เล่นแบบปกตินะเพราะฉะนั้นใครที่โหลดมาแล้วก็สมัครเริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ทุกๆ ครั้งไม่ว่าคุณจะไปหาสมบัติประชาชนชื่อประชาชนหรืออะไรก็ตามต่างๆนานามาเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้อยู่บ่อยๆแต่วันนี้หมดห่วงครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมมีชื่อและเลขบัตรประชาชนมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านแบบจำนวนจำกัดคือจะพูดว่าจำนวนจำกัดก็ไม่ได้สิรู้สึกว่าเท่าที่ผมทดลองมานะภายในประมาณ ห้าถึงหก ไอ ดี ผมใช้เลขบัตรเดียวรวมไปถึงชื่อชื่อเดียวเพื่อล็อกอินหรือสมัคร ไอ ดี เนี่ยได้เกือบประมาณ เจ็ดถึงแปด ไอ ดี เลยนะคุณผู้ชมแล้วเท่าที่ผมเล่นมาประมาณ เจ็ด เดือนนะครับใน ไอ ดี ด้านล่างตรงกรอบขวามือตรงนี้เนี่ยจะไม่ขึ้นเลขบัตรประชาชนมาให้ผมได้กรอกอีกเลยนะรวมไปถึงหน้าจอที่ซ้ายมือเนี่ยเพิ่งจะสมัครได้ประมาณ สองถึงสาม วันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันรวมไปถึงมุมบนขวามือก็ไม่ขึ้นอีกเหมือนกันฮะเอาเป็นว่าจากที่ผมทดลองมาทั้งหมดในระยะเวลา แปด เดือนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆทุกท่านจะเอาไปใช้งานกันแล้วจะได้ทุกคนนะเพราะว่าเลขบัตรเลขนี้เนี่ยมันอาจจะมีจำนวนจำกัดครั้งก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบถ้าดูไม่จบดูข้ามไปคุณอดได้แน่นอนฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับนั่นก็คือแอป
Okay.
QooApp ตัวนี้นะครับผมเราสามารถไปหาโหลดได้ใน Google เมื่อเราเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า Q O O A P P มันจะขึ้นคำว่า QooApp หน้าเว็บแบบนี้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถโหลดแอป QooApp หรือไฟล์ เอ พี เค มันได้นะครับตรงรูปไข่ด้านล่างตรงนี้ หรือไม่ก็กดดาวน์โหลดตรงคำว่าดาวน์โหลด QooApp ตรงนี้ก็ได้นะครับก็กดดาวน์โหลดไปหลังจากนั้นเนี่ยก็กดเพื่อดาวน์โหลดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะให้ไฟล์เรามา
Okay.
เราก็ทำการกดติดตั้งลงไปภายในมือถือของเพื่อนๆทุกท่าน หรือจะเป็นในคอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆทุกท่านจะสะดวกเลย หลังจากนั้นให้เราทำการเปิดแอป QooApp กันไปนะครับใส่ ไอ ดี ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อย หรือจะใส่เป็นแบบอ๋อรหัสผ่านทางก็ได้นะ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ค้นหาชื่อเกม
Okay.
One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นคำว่า One Punch Man อย่างเดียวก็ได้ครับ กด Enter หาไปเลย มันก็จะขึ้นเกมเยอะแยะมากมายสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นเนี่ยนั่นก็คือ One Punch Man เทพบุตรหมัดเดียวจ่อเซิร์ฟเวอร์จีนแบบย่อสำหรับไอตัวนี้หรือว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันคือเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์
Okay.
ซี หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เราเล่นกันอยู่ ส่วนจีนดั้งเดิมตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ส่วนด้านบนนี้จะเป็นเซิร์ฟเกาหลี ตรงนี้จะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น และด้านบนสุดจะเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับ One Punch Man The Strongest เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมัน สิ่งที่เราสนใจคือ One Punch Man แบบจีนย่อก็คือเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเอง และก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะ
Okay.
หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปติ๊กแถบที่ สาม ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเพื่อสมัคร ไอ ดี กรอก ไอดี
Okay.
ของเราลงไปที่เราอยากจะสมัคร หนึ่ง หนึ่ง กดติ๊กถูกตรงนี้กดยืนยัน ส่วนตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะให้ใส่ชื่อหรือใส่เบอร์โทรอะไรสักอย่างหนึ่งเรากดข้ามนะครับก็คือปุ่มสีขาว แล้วก็กดสีขาวอีกครั้งหนึ่งเพียงแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราทำการยืนยันตัวตนนะ ก็กดสีฟ้าตรงนี้ไปได้เลย ใส่ชื่อภาษาจีนรวมไปถึงเลขบัตรประชาชนจีนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยมีอายุเกิน สิบแปด ปีหรือ ยี่สิบ ปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ชื่อภาษาจีนรวมไปถึงเลขบัตรประชาชนจีนแนะนำให้เข้าลิงก์เว็บที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง
Okay.
ซึ่งชื่อจีนและเลขบัตรจีนจะมีอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย แต่อันที่ใช้ได้เนี่ยเท่าที่ผมใช้มานานที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอันที่
Wow.
สาม ตรงนี้นะครับก็กด Copy ชื่อลงไป วางชื่อให้เรียบร้อย ต่อมาก็ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนจีนตรงนี้ก็กด Copy เหมือนเดิมฮะและก็นำมาวางกดสีฟ้ายืนยันตัวตน เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนอีกเลยนะ เท่าที่ผมเล่นมาเห็นไหมจบครับไม่มีแจ้งเตือนเลยนะฮะถ้าเลขบัตรไหนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนทันทีเดี๋ยวผมทดลองให้ดูอ่าเนี่ยเอาตัวอื่นอ่าเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ากด
Wow.
Copy มาฮะกดวางอ่ะแล้วก็ Copy แถวนี้มาอีกทีนึงก็กดวางต่อเหมือนเดิมนะครับผมนี่มันไม่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้ทันทีนะฮะเราก็ต้องกรอกไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆอ่าเผื่อไม่เชื่ออีกก็อ่าอันนี้ไปปุ๊บอ่ามาปุ๊บปุ๊บนี่ครับปุ๊บไม่ได้นะฮะถ้าอันไหนมันไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะแต่ถ้าอันไหนมันได้คือมันจะหายไปเลยอย่างเช่นผมใส่อีกครั้งนึงแล้วกันเอ้ยไม่เอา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 ใส่อีกครั้งนึงไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ให้เพื่อนๆใส่ดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะมีจำนวนจำกัดนะในเรื่องของชื่อแล้วก็เลขบัตรประชาชนจีนเพราะฉะนั้นนี้ผมขอกดข้ามแล้วก็กดออกมาแล้วกันเผื่อบางคนที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยแล้วเอาไปใส่ตามเนี่ยมันจะได้ใช้กันทุกๆคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจำกัดกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบไปกรอกกันซะเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัตรประชาชนรวมไปถึงชื่อจีนเนี่ยไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกทริคดีๆนะครับในการสร้าง
Okay.
ไอ ดี หรือรหัสตัวละครแบบแยกๆชั้นกันนะ สมมุติเราได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้แถบตรงชื่อตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นแค่อันเดียวเท่านั้นนะซึ่งแถบไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนกับแสดงว่าคุณน่ะมี ไอ ดี อยู่หนึ่งอัน แล้วคุณก็สามารถเอา ไอ ดี นั้นเนี่ยไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดอย่างเช่นเล่นเซิร์ฟ สี่ ศูนย์แปด แล้วคุณทำการสุ่มกาชาตัวไม่ได้แบบดีๆ คุณอยากจะรี ไอ ดี หรืออยากจะหารหัสใหม่ คุณไม่ต้องไปลบเกมนะ หรือไม่ต้องไปสมัครรหัสใหม่นะครับ คุณใช้รหัสเดิมได้เลย เพียงแค่สร้างอ๋อ account หรือสร้างโปรไฟล์เพิ่มเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ก็คือกดที่ไอคอนมุมล่างซ้ายมือตรงกลมๆ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงด้านซ้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการ logout หลังจากนั้นให้เรากด login ไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ให้เราทำการกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เพื่อสร้างโปรไฟล์เพิ่มเติม อ่ะก็พิมพ์ชื่อโปรไฟล์ไปเลยอย่างเช่นอ๋อเป็น new ศูนย์ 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 ก็กดสร้างไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ฮะ คุณก็จะได้โปรไฟล์ใหม่ทันทีหนึ่งอัน แล้วก็กดสีฟ้าเข้าโปรไฟล์ใหม่ไปได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยากจะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ และไอตัวละครเนี่ยก็จะหายไปนะไม่มีเลยนะ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่ แต่ไม่ได้เป็นการสมัคร ไอ ดี ใหม่แบบจริงๆจังๆ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปสมัคร ไอ ดี ใหม่เพื่อนๆก็ต้องกรอกเลขบัตรประชาชนใหม่ รวมไปถึงชื่อภาษาจีนใหม่ และก็ต้องยืนยันตัวตนใหม่ อันนั้นเนี่ยมันจะเสียเวลา แล้วก็ต้องไปนั่งรอลุ้นอีกว่าคุณจะได้หรือเปล่า แต่วิธีการนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันคือการแบบที่ง่ายที่สุด และเป็นอะไรที่รวดเร็วที่สุดหนึ่ง ไอ ดี ที่เพื่อนๆมีเนี่ยมันสามารถสร้างโปรไฟล์ได้กี่อันก็ไม่รู้นะคือสร้างได้เยอะมากๆ คือตอนนี้เนี่ยผมเองก็สร้างไว้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นสมมติผมสุ่มหาตัวละครอะไรดีๆไม่ได้ก็อ่ะเปลี่ยนโปรไฟล์กันไปเปลี่ยนโปรไฟล์กันมาเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟนั้นเปลี่ยนมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็คือเนี่ยอ่ะตัวละครก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตัวละครของเรามันอยู่ในโปรไฟล์โปรไฟล์นั้นนะครับส่วนโปรไฟล์ใหม่ๆก็จะเป็นตัวละครใหม่ๆก็ว่ากันไปหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงนะในการพูดครั้งนี้บางครั้งบางทีผมอาจจะพูดเร็วเกินไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าถ้าหากผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปกด
Okay.
LIKE กดหัวใจรวมไปถึงการตอบกลับให้นะ ยังไงก็ลองไปดูหรือลองไปทำเอาก็แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ ไอ ดี Server จีนนะโหลดไม่ยากครับสมัครไม่ยากแล้วก็มี trick ดีๆด้วยในการทำ ไอ ดี เอ่อโปรไฟล์สำรองแบบไว้เยอะๆหนึ่ง ไอ ดี สามารถเล่นได้กี่เซิร์ฟก็ได้หรือจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกี่ตัวก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆจะทำเลยเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปสมัครรหัสใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าโอ้ยุ่งยากครับผมในการยืนยันตัวตนใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้กันดีนะเวลามันขึ้นเอ่อไอตัวยืนยัน
Okay.
ไอ ดี อ่ะแม่งโคตรน่ารำคาญครับเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยแม่งขึ้นอีกแล้วเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยแม่งขึ้นอีกแล้วถ้าเราไม่กรอกให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็จะเอาเราออกจากเกมไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะดูวิธีผมแล้วก็ไปรีบทำตามกันซะเพราะมันมีจำนวนจำกัดแล้วก็พยายามแบ่งๆปันให้คนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณคนเดียวแม่งสมัครสิบ ไอ ดี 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 ดีเอาเลขบัตรอันนี้ไปใช้ประมาณสิบ ไอ ดี ดี ดีไม่ได้นะผมขอแนะนำหนึ่งคนหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับในเรื่องการสมัคร ไอ ดี เพราะฉะนั้นก็เผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆด้วยเนื่องจากผมเองก็มาสอนแบบฟรีๆแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรเผื่อแผ่กันนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องอ่อดราม่าอะไรกันวุ่นวายส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อก่อนเนี่ยน่าจะได้เล่นตามที่ฝันกันแล้วนะครับในส่วนนี้แต่เวลามาเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมศึกษาตัวเกมกันเอาเองด้วยนะครับผมเองจะไม่มาสอนอีกทีนึงนะว่าภาษาจีนความหมายเหล่านี้เป็นอะไรตัวละครมี skill อะไรบ้างผมจะไม่สอนนะแต่สิ่งที่ผมจะบอกเลยนั่นก็คือคลิป Review แนะนำให้เข้าไปดูกันด้วยนะจ๊ะเวลามีตัวใหม่ๆไม่ใช่ว่าได้ ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์จีนไปแล้วแล้วจะไม่ดูคลิป Review ผมนะไม่เอานะแนะนำให้ดูกันด้วยเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเจ้าตัวโกเคสึระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟจีนมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวด้วงร่าง เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้เดี๋ยวเจอกันอย่างแน่นอนผมกะว่าจะปั้นสุดแบบทุกทางจริงๆฮะสำหรับเจ้าตัวด้วง เอส เอส อาร์ บวกสุดท้ายนี้อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เลยว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถ้าหากว่าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะตอบกลับให้หรือถ้าผมไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวผมก็จะไปตอบภายในคลิปวิดีโอนั่นแหละอย่างเช่นคลิปคลิปนี้เนี่ยมีคนขอกันมาเยอะนะฮะไอเรื่องทำการสมัคร
Okay.
ไอ ดี หรือไอเรื่องแก้ไข ไอ ดี ยืนยันต่างๆเนี่ยผมเองก็จะมาสอนให้นะครับก็อารมณ์ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมในเรื่องของคลิป Review ต่างๆรวมไปถึงคลิป skill แปลไทยรวมไปถึงเกม One Punch Man The Strongest แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีเกมใหม่ๆมานั่นก็คือ My Hero Academia The Strong นะและสุดท้ายนี้แบบทุกๆ ครั้งเลยนะครับก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน